ทีนี้พอภาพออกไปค่ะ คนเริ่มมาสนใจ Facebook กลายเป็นโดนสังคม ไม่เชื่อถือ แล้วก็ บั่นทอนในลักษณะที่ว่าไม่ได้เชื่อว่าครูทำจริง
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
รายการคนจริงใจไม่ท้อของเราสัปดาห์นี้ จะพาทุกท่านไปที่โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองราว 70 กิโลเมตร ซึ่งโรงเรียนนี้ขาดแคลนงบประมาณในการบริหาร สุ่มเสี่ยงต่อการถูกยุบและควบรวม ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อ 10 ปีก่อน แต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่า มีครูสาวท่านหนึ่งที่เป็นครูประจำที่นี่ ได้ใช้ความรู้ความสามารถ และหัวใจของความเป็นครูทำให้โรงเรียนแห่งนี้สามารถยืนหยัดต่อเนื่องมาได้ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุของการคงอยู่ของโรงเรียนแห่งนี้คือ โครงการอาหารกลางวันสุดหรูที่คุณครูท่านนี้ได้ทำ เรื่องราวเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ
พูดถึงอาหารกลางวันของโรงเรียนเราเป็นยังไงครับ
คืออร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้โฮที่สุดในโลกเลยเหรอ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอะไรอะครับ
สปาเก็ตตี้คาโบนาร่าแล้วก็พิซซ่าค่ะ
ปกติอาหารเมนูพิเศษต่างๆนี่เราได้กินบ่อยไหมครับ
อืมบ่อยอะค่ะ
ปกติของหวานทำอะไรกันบ่อยครับส่วนใหญ่จะ
เป็นพวกเค้กบางทีก็กล้วยบวชชีค่ะ
แล้วที่หนูชอบคือ
คุกกี้ไอติมค่ะ
ข้อดีของอาหารกลางวันที่โรงเรียนหนูก็คือ มี อาหารครบ5หมู่แล้วก็ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี
สำคัญก็คือหลากหลายและอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โรงเรียนของเรานะครับตอนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับซึ่งเขาจะแบ่งเป็นใหญ่กลางเล็กของเราเล็กก็คือ นักเรียนต่ำกว่า120คนซึ่งตอนนี้ โรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมด107คน ครับเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ
แล้วเด็กๆเหล่านี้คือได้อยู่กับครอบครัวที่สมบูรณ์ไหมครับหรือว่าส่วนใหญ่เป็นยังไงครับสภาพครอบครัวเขา
ส่วนใหญ่ ก็น่าจะเป็นเกือบทุกชุมชนเนาะเกือบทุกพื้นที่คือ ก็จะเป็นในเรื่องของคนชราและคน ค่อนข้างจะอายุมาก ในเรื่องของการทำเกษตรกรรม ครับแล้วก็ลูกหลานก็จะอยู่กับตายายปู่ย่าซะส่วนใหญ่ ก็ถามว่าขาดแคลนไหมก็จะมีถือว่าเป็นส่วนใหญ่
ปัทมาพรนพรัตน์หรือครูปัด คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้ง กับบทบาทของความเป็นครูที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม คอยอบรมสั่งสอนให้ความรู้ทั้งด้านวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม มีความมุ่งมั่น พร้อมทำทุกอย่างเพื่อศิษย์ ให้มีรากฐานที่ดี เติบโตไปเป็นอนาคตของชาติ
ตอนนี้สอนทุกวิชาเลยค่ะของชั้นป .6 ค่ะ ในทั้งหมด 10 กลุ่มสาระค่ะครูปัดสอนคนเดียวไม่มีชั่วโมงว่างค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งแห่งนี้ คือสถานศึกษาที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกยุบและควบรวม ตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
จากเมื่อก่อน 20 ปีที่แล้วที่ครูปัดมาบรรจุที่นี่ครั้งแรกนะคะ มีนักเรียนประมาณ 64 คนค่ะ ซึ่งก็ในช่วงแรกมาเรื่อยๆค่ะ ก็อยู่ในกลุ่มของโรงเรียนที่มีโอกาสที่จะถูกยุบ เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยตั้งอยู่ในชุมชนขนาดเล็ก แล้วก็อยู่ระหว่างโรงเรียนใหญ่ 2 โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอกับโรงเรียนประจำตำบลประมาณนี้ค่ะ ซึ่งในชุมชนของเราก็รู้สึกว่าเรายังอยากคงสถานที่ของเราไว้ ยังอยากจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของเรา ดังนั้นเราก็เลยค่อยๆพัฒนาปรับปรุง แล้วก็แสดงศักยภาพในความเป็นโรงเรียนขนาดเล็กของเรานี่แหละค่ะ ให้ต้นสังกัดให้ชุมชนเห็น แล้วทีนี้จำนวนนักเรียนก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เราก็เลยยังอยู่ต่อมาได้โดยที่ไม่ถูกยุบค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นที่ต้องการให้เด็กและผู้ปกครองในชุมชนได้มีแหล่งเรียนรู้อยู่ใกล้บ้าน งานของครูปัดจึงไม่ได้มีเพียงแค่สอนหนังสือในโรงเรียน ภาพการทำงานใกล้ชิดกับเด็กนักเรียน จึงเป็นที่มาของการรับรู้ปัญหาต่างๆ ที่นำมาสู่การแก้ไขพัฒนา
หลังจากที่เราไปเยี่ยมบ้านนะคะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ตอนเช้าเนี่ยรีบเข้าไร่เข้านาและก่อนที่มันจะร้อนเขาต้องรีบไปทำงานของเขาให้ได้มากที่สุด ดังนั้นลูกหลานน่ะก็จะต้องถูกผลักดันให้มาโรงเรียนให้เร็วที่สุด อาหารเช้าที่ดีที่สุดสำหรับเด็กในบางครอบครัวนะคะ ก็อาจจะเป็นนม หรือไม่ก็ให้ตังมาซื้อขนมปังที่ร้านค้า หรือไม่ก็แค่ข้าวเหนียวไก่ย่างนี่คือดีสุดๆแล้วนะคะ จะไม่มีหรอกผักผลไม้อะไรที่ครบถ้วน เริ่มต้นที่ครูปัดรับผิดชอบครั้งแรกเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว ก็ได้งบประมาณ 13 บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็ขยับมาเป็น 20 บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็มา 21 บาท จนเมื่อมกราคมปี 66 ขึ้นมาเป็น 24 บาท ซึ่งทุกโรงเรียนก็จะได้นำงบประมาณจากรัฐบาลส่วนนี้ค่ะ มาจัดสรรขึ้นอยู่กับวิธีดำเนินการของแต่ละโรงเรียนว่าจะเลือกการดำเนินงานยังไง ถ้าเกิดงบรัฐบาลล้วนๆ สมมติณตอนนี้ 24 บาทนี่คือเยอะแล้วนะคะ คือเป็นเรื่องน่าดีใจมาก ถ้า 24 บาทล้วนๆเลยเนี่ย ก็จะได้เป็นประมาณต้มผัดแกงทอด แล้วก็เป็นเมนูผักพื้นบ้าน แล้วก็เป็นเนื้อสัตว์พื้นฐาน เป็นไข่ได้ เป็นหมู เป็นไก่ เป็นปลานิลได้ จะไม่ได้อาหารทะเล จะไม่ได้กุ้ง ไม่ได้หมึก แล้วก็ไม่ได้เส้นสปาเกตตี้ ไม่ได้อาหารนานาชาติ จะเป็นเมนูพื้นฐานที่อาจจะไม่แตกต่างจากที่บ้านเท่าไหร่ และความหลากหลายของเมนูก็จะน้อย เพราะว่าเราก็จะวนใช้วัตถุดิบเดิมๆที่อยู่ในงบประมาณ
ไม่เพียงพอครับ แต่เนื่องด้วยเรามีเครือข่าย นะครับ เครือข่ายของภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชน นะครับ ซึ่งชุมชนเนี่ยก็จะเป็นผู้สนับสนุนด้านวัตถุดิบ ให้กับโรงเรียนนะครับ ซึ่งชุมชนของเราเนี่ย เป็นชุมชนเกษตรกรรม ซึ่งทำผัก ปลูกผักขายอยู่แล้ว
เพราะอาหารเป็นรากฐานของการเจริญเติบโตของเด็ก แม้งบประมาณที่จำกัดจะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการกำหนดเมนูอาหารในแต่ละวัน ทำให้ครูปัดต้องหากรรมวิธีนำเอาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมาสร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุด จนเป็นที่มาของอาหารกลางวันสุดหรู ที่ไม่เพียงแต่มีความหลากหลาย แต่ยังคงความอร่อย ครบถ้วนด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ที่สำคัญทำให้เด็กนักเรียนที่นี่มีความสุขจากการที่ได้ลิ้มลองกับเมนูที่ไม่เคยคุ้นชิน
สาเหตุก็มาจากเด็กๆนี่แหละค่ะ บางครั้งเด็กๆเขาดู YouTube ดูทีวีดูโฆษณาเขาเห็นสื่อต่างๆ คือถึงแม้เราจะอยู่ในชนบทที่ห่างไกล แต่ในเมื่อสื่อเข้าถึงเด็กโลกเขากว้างขึ้น เขาเห็นแต่เขาไม่เคยทาน เขาก็จะมาบอก บางครั้งครูคิดเมนูไม่ออกค่ะ สมมุติว่าวันนี้ครูได้งบประมาณเพิ่มเติม มีผู้มีอุปการะคุณเป็นเจ้าของวันเกิด เขาสมทบมา 3,000 บาท ครูจะนำเงินที่ได้รับเพิ่มเติม 3,000 บาท มารวมกับงบ 24 บาทต่อคนต่อวัน ดังนั้นครูจะได้วัตถุดิบที่ดีขึ้นมากๆ ทีนี้ก็ไปถามเด็กๆค่ะ ไปปรึกษาเขา หนูกินอะไรกันดี หนูอยากกินอะไรอะไรเงี้ย เขาก็จะยกมือแย่งกันตอบเลยว่าครูครับหนูอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ อยากกินซูชิ อยากกินพิซซ่า
แต่ครูทำไม่เป็นนะครับ
ทำไม่เป็นค่ะ แต่ครูก็เหมือนเด็กๆเลย เด็กดู YouTube มาแล้วมาบอกครู ครูก็ไปหา YouTube ต่อว่ามันทำยังไง แล้วนอกจากจะมีแค่ขนมปัง มีตัวเบอร์เกอร์แล้วอะไรเงี้ย มีซอส มีชีส เราต้องทิ้งไม่ได้เลย คือคุณค่าทางอาหารในเรื่องของผัก คือครูตามใจในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ spoil ถึงขั้นว่าเป็น junk food เป็นฟาสต์ฟู้ดที่ เราจะไม่ทิ้งคุณค่าทางอาหารเลยค่ะ
วันนี้เป็นเมนูอะไรฮะ
วันนี้เมนูข้าวหน้ามหาสมุทรค่ะ เป็นอาหารทะเลลวก อยู่บนโปะอยู่บนหน้าข้าว แล้วก็มีน้ำจิ้มเป็นซีฟู้ดเนี่ยค่ะ แล้วก็มีซุป น้ำซุปฟัก มีแตงกวา มีผักเครื่องเคียงเนี่ย
2 โลป่ะ
ซื้อหมูแป๊บนึง ช่วยครูเอาของลงก่อนได้ไหมคะ ไปรอที่โรงรถได้เลยค่ะที่เดี๋ยวน้องถือ เพชรน้ำผึ้งเฉพาะในหมู่บ้านเพชรน้ำผึ้งในอำเภอลานสักจะมีเฉพาะวัตถุดิบพื้นฐาน มีผักมีหมูมีไก่ค่ะ แต่ในส่วนของชีสหรือขนมปังบาเกตหรือว่าชีสแผ่นมอสซาเรลล่าชีสหรือว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครูต้องเข้าเมืองอาศัยช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ คิดซะว่าไปช้อปปิ้งแต่การช้อปปิ้งนั้นคือช้อปปิ้งของให้โรงเรียนใน 5 วันเรามีเมนูไม่ซ้ำกัน วันจันทร์เป็นอาหารนานาชาติ สาเหตุที่เป็นอาหารนานาชาติเพราะเอาไว้ดึงดูดเด็ก เพราะว่าเด็กหยุดเสาร์อาทิตย์ไงคะ บางครั้งมีการติดพัน วันจันทร์งอแงไม่อยากมาโรงเรียนอยากหยุดต่อ แต่เอาอาหารนานาชาติไว้ล่อใจ เพราะวันจันทร์นี่จะว้าวสุด เบอร์เกอร์ พิซซ่า ซูชิ คิมบับ ข้าวห่อสาหร่ายเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เป็นนานาชาติ วันอังคารเพื่อไม่ให้เหมือนแบบไม่ให้ลืมกำพืชตัวเอง ไม่ให้หลงระเริงกับอาหารหรูหรา วันอังคารเราเลยเป็นเมนูพื้นบ้าน แกงเทโพ ต้มมะระ แกงหน่อไม้ ไข่พะโล้ ผัดผักบุ้ง ยังกินได้ พอวันพุธเปลี่ยนบรรยากาศเป็นอาหารจานเดียว ข้าวผัด ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง ข้าวมันไก่ อย่างวันนี้เป็นวันพฤหัสเด็กๆก็จะได้ทานข้าวหน้ามหาสมุทร เมื่อเช้าครูก็ไปซื้อกุ้ง ซื้อปลาหมึก แล้วก็มีปลาทูมาลวกมานึ่งมาทอด แล้วก็ให้เด็กๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด พอวันศุกร์วันสุดท้ายค่ะเป็นเมนูเด็กเส้น ก๋วยเตี๋ยวสารพัดก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวผัดเย็น ซุกี้อะไรพวกนี้ค่ะจะอยู่วันศุกร์
นอกจากคุณครูปัดที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งแล้ว ที่นี่ยังมีครูเพียงตะวันนวกุล หรือครูนุ่น ครูประจำที่ทำหน้าที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ อาสาเข้าช่วยประกอบอาหารเมนูของหวานอีกด้วย
จุดเริ่มต้นคือครูปัดนะคะ เห็นว่าคุณนุ่นชอบสอนนักเรียนทำขนม ทีนี้ครูปัดก็เลยบอกว่า เราไม่มีสหกรณ์เรามีขนมในถาดหลุมของตัวเอง ปัดก็เลยเชิญคุณนุ่นให้ไปมีส่วนร่วมไปช่วยกันทำอาหารกลางวันถาดหลุมของเราเนี่ยให้ขนมมันดูหลากหลายมากขึ้น เป็นที่ดึงดูดของ นักเรียนมากเพิ่มขึ้นนะคะ
สำหรับเด็กนักเรียนที่นี่ นอกจากจะโชคดีที่มีโอกาสได้รับประทานอาหารกลางวัน ทั้งคาวและหวานแบบครบถ้วนแล้ว พวกเขายังมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะการทำอาหารไปในตัวอีกด้วย
อย่างแรกเลยคุณครูก็จะกางสูตรให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนชั่งตามสูตรที่คุณครูกางไว้ให้ ซึ่งนักเรียนสามารถทำได้ตามขั้นตอนที่คุณครูเคยสอน เพียงแต่ว่าครูให้คำแนะนำอยู่ใกล้ๆ นักเรียนสามารถทำได้เองโดยที่ สามารถรู้เทคนิคที่คุณครู ส่งต่อให้ทำได้เองจนสามารถเป็นขนมออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
โครงการอาหารกลางวันสุดหรูของโรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งไม่เพียงจะเป็นโครงการที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าบรรดาเด็กนักเรียนที่ได้รับประทานอาหารอย่างมีความสุขเท่านั้น เพราะหลังจากภาพของอาหารที่ถูกเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยครูปัด ส่งผลให้มีเสียงชื่นชมและวิพากษ์วิจารณ์กลับมาอย่างมากมาย จนทำให้ครูปัดคิดท้อใจ
อุปสรรคช่วงแรกของการที่ภาพของอาหารเราออกสื่อออกปรากฏสู่สายตาประชาชน ซึ่งจริงๆแล้วครูทำแบบนี้มาเป็น10 กว่าปี คือเจตนาถ่ายก็แค่อยากให้ผู้ปกครองเห็นว่าลูกเขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาได้กินอะไร แล้วก็ถ่ายเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง เราไปซื้ออะไรมา ถ้าคนซื้อกับข้าวเป็นหรือคนรู้วัตถุดิบ เขาจะดูออกทันทีว่าทุกบาททุกสตางค์ใช้ไปกับสิ่งเหล่านี้หมด คือก็ถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่ มีสปอนเซอร์มาเริ่มสนับสนุน เราก็ยิ่งต้องถ่ายเพื่อให้สปอนเซอร์เห็น ทีนี้พอภาพออกไปค่ะ คนเริ่มมาสนใจ Facebook กลายเป็นโดนสังคม ไม่เชื่อถือ แล้วก็ บั่นทอนในลักษณะที่ว่าไม่ได้เชื่อว่าครูทำจริง คือท้อเสียใจแล้วก็เครียดแต่ไม่เคยคิดจะหยุดทำ เลยค่ะ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนี่คือเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้
บนซ้ายห้องบนซ้ายสูบฉีดต่อไปยังห้องล่างซ้ายล่างซ้ายเสร็จล่างซ้ายสูบฉีดไปยัง
ทีนี้ในแง่ของผลลัพธ์บ้างครับครูเราตอนนี้ครูทำโครงการอาหารกลางวันเนี่ยเป็น10 ปีแล้วนะ
ใช่ค่ะปีนี้น่าจะเข้าปีที่ 11 หรือ 12 นะคะไม่แน่ใจ
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับทั้งเป็นรูปธรรมทั้งนามธรรมที่กลับมาสู่ครูโรงเรียนแล้วก็ตัวเด็กเอง
ผลลัพธ์ที่เห็นชัดที่สุดเลยคือตัวนักเรียนค่ะ นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็เจริญเติบโตสมวัย มีพัฒนาการน้ำหนักส่วนสูง ร่างกายสังคมอารมณ์สติปัญญาเนี่ยค่ะเขาพร้อมที่จะมาโรงเรียน น้ำหนักเขาถึงเกณฑ์ ส่วนสูงเขาถึงเกณฑ์ เขาได้รับอาหารที่มีประโยชน์ ไม่เจ็บป่วยจากการบริโภคอาหารที่เราจัดให้ แล้วก็ทำให้เขาอยากมาโรงเรียนทุกวัน เขาแทบจะไม่อยากขาดโรงเรียนเลยค่ะ ยิ่งช่วงปิดเทอมอะค่ะ จะไลน์มาถามว่าแบบครูครับใกล้เปิดเทอมวันไหนอะไรเงี้ย ครูก็ถามว่าอยากเรียนเหรอลูกเปล่า อยากกินข้าวโรงเรียนอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ แต่ก็คือก็นั่นแหละค่ะ มาโรงเรียนทุกวัน แล้วทีนี้พอการที่เขามาโรงเรียนทุกวัน มันก็ส่งผลดีต่อตัวครูต่อโรงเรียน เพราะว่าเราจะพัฒนาเขาได้ครบทุกอย่าง จะไปแข่งกีฬา จะไปแข่งวิชาการ หรือจะจัดการเรียนการสอน การทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้เขาได้รับการพัฒนาอย่างครบถ้วน ทีนี้พอผลการสอบปลายภาค การสอบ O-NET สอบ NT สอบ RT ในที่ต้องใช้ข้อสอบเดียวกันทั้งประเทศอะค่ะ ของเราก็เลยอยู่ในระดับที่ดี แล้วก็ไม่น้อยหน้าใคร
โอ้ดีมาก
ดีมากเลยใช่ไหม
โรงเรียนนี้ดีมาก เด็กไปตัวผอมๆกลับมาตัวโอ้โหอ้วนทุกคนเลย ออกไปโรงเรียนน่าสะดวกอยู่บ้านน่ะ
หน่อไม้คือหลังบ้าน
เนี่ยไปเนี่ย
ดอกแคคือรอบบ้านชะอมชะอมชะอมอยู่ไหน
ไปเนี่ยไปเดินดู
โอมก็หนึ่ง
ดี
ในส่วนของผู้ปกครองผู้ปกครองก็ปลื้มใจ ภูมิใจที่เหมือนคิดไม่ผิดที่เลือกให้ลูกมาเรียนที่นี่ และผู้ปกครองก็อยากเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ต้องมีเงิน ไม่ต้องมีทอง ไม่ต้องร่ำรวยอะไร แต่ที่บ้านปลูกอะไร ปลูกถั่วฝักยาว ครูถั่วล็อตนี้ไม่สวยนะ เพราะว่ามันจะพองๆเพราะไม่ได้ฉีดยา ก็เลยเอามาให้โรงเรียน อีกอย่างหนึ่งที่เป็นรูปธรรมมากๆเลย ก็คือนักเรียนได้ค่าขนมมาจากบ้านกับจากผู้ปกครองใช่ไหมคะ ได้คนละ 20 บาท 30 บาทแล้วแต่หรือ 10 บาท แต่พอมาโรงเรียนปุ๊บ ในโรงเรียนไม่มีที่ให้ใช้เงิน อาหารกลางวันฟรี ในอาหารกลางวันนั้นมีทั้งข้าว มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน มีขนม มีนม มีอาหารเป็นอาหารว่าง ดังนั้นไม่มีสหกรณ์ไม่มีร้านค้า นักเรียนไม่ได้ ใช้ตังค์ เราก็มีโครงการฝากออมทรัพย์ แล้วพอนักเรียนจบชั้นป.6 ค่ะ นักเรียนจะมียอดเงินฝากป.6 ปีที่แล้ว คนที่สูงสุดประมาณ 40,000 กว่าบาท คือเงินเก็บที่เขาสามารถนำไปเรียนต่อได้ ซื้อชุดนักเรียนรองเท้านักเรียนชุดพละอะไรของเขาแล้วแต่เลยในชั้นมัธยมมีจ่ายตังค่ารถรับส่งเพื่อเข้าไปเรียนในเมือง ซึ่งเราภูมิใจมากๆ
แล้วในแง่ของครูปัทมาพรมากครับได้รับอะไรกลับมาสู่ตนเองบ้างครับ
ถ้าเป็นนามธรรมก็คงความสุขทางใจ มากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยก็คือจากที่เราเห็นพัฒนาการใน 20 ปีที่ผ่านมา ครูปัดอยู่ตรงนี้มา 20 ปีอยู่นานที่สุดในโรงเรียน อยู่ ตั้งแต่มีครู 3 คนก็เคย แล้วจะโดนโรงเรียนจะโดนยุบก็เคย เพราะว่าด้วยความที่เขาคิดว่าเราไปต่อไม่ได้ เราลำบากอะไรประมาณนี้ แต่เรายืนหยัดที่จะอยู่จน 60 กว่าคนกลายมาเป็น100 คนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ไม่มีใครยุ่งกับเราแล้ว ไม่มีใครมาแตะเราแล้วว่าจะยุบโรงเรียนเรา มีแต่จะอนุมัติอัตราครูเพิ่ม เพื่อให้ครูครบชั้น เพื่อให้ครูแต่ละคนทำงานได้เต็มที่มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สูงระดับเดียวกันลูกระดับเดียวกัน 1 2น่ารักมากขอบคุณ โอเค
ในมิติของความเป็นครูอะจริงๆมันก็ในเรื่องของวิชาการการเรียนการสอนชีวิตนอกห้องเรียนบ้างแต่อาจจะสัดส่วนที่น้อยแต่รู้สึกว่าครูที่นี่รวมทั้งครูปัทมาพรนี่จะให้ความสำคัญ ถือว่ามากๆเลย เราเอาอุดมการณ์หรือเอาความคิดอย่างนี้มาจากไหนอะครับ
มันน่าจะเกิดจากความผูกพันแล้วก็วัฒนธรรมตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในชุมชนที่นี่หรือว่าผู้บริหารคนแรกหรือว่าคุณครูเดิมๆที่เราได้ผูกพันนะคะเขาวางรากฐานมาดีมากๆแล้วก็ผลตอบรับจากผู้ปกครองที่ดีมากๆผู้ปกครองให้ความสำคัญแล้วก็ผู้ปกครอง สัมผัสได้ว่าครูตั้งใจแล้วเขาเอื้ออาทรต่อคุณครูมากๆดังนั้นเราก็ยิ่งอยากตอบแทนว่าแบบผู้ปกครองให้เกียรติมากเลยในการตัดสินใจเลือกส่งลูกมาเรียนโรงเรียนเราอะโรงเรียนเรายิ่งเล็กๆอยู่เราก็ยิ่งต้องทำให้ผู้ปกครองเห็นว่าไม่ว่าอาหารกลางวันไม่ว่าเรื่องไหนๆเราต้องทำให้เต็มที่รวมถึงผลการเรียนของลูกเขาเรายิ่งต้องทำให้เห็นว่า ทั้งสื่อทั้งบุคคลภายนอกทั้งผู้ปกครองต้องให้เห็นว่าครูไม่ใช่ชอบออกทีวีนะครูไม่ใช่เอาแต่เรื่องกินนะพอถึงเวลาสอบเนี่ยครูสอนเต็มที่ครูสอนครบแล้วผลการเรียนของนักเรียนเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของเขตเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าการที่เราทุ่มเทกับอาหารกลางวันอ่ะมันคือการสื่อสารอย่างหนึ่งที่เราส่งใจไปให้เด็กครูบอกเด็กเสมอว่า ในหน้าที่ของครูอ่ะนักเรียนเห็นใช่ป่ะครูทำเต็มที่ใช่ไหมคะครูอะไรก็ตามที่ครูดูแลครูดูแลทุกคนเต็มที่มากเพราะฉะนั้นในหน้าที่ของหนูอ่ะหนูต้องทำเหมือนที่ครูทำให้หน้าที่ของหนูคืออะไรอ่ะก็แค่ทำเวรแค่รับผิดชอบต่อหน้าที่และที่สำคัญเวลาเรียนเนี่ยเชื่อครูฟังครูแล้วเวลาสอบเวลาไปเรียนต่อที่ไหนเนี่ยทำให้เต็มที่เราแลกใจซึ่งกันและกันดังนั้นมันก็เลยทำให้เรามีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่ายผลการเรียนของนักเรียนผลการสอบ O-NET NT หรือว่าอะไรก็ตามที่ไปเทียบกับโรงเรียนอื่นๆอ่ะมันทำให้ครูหายเหนื่อยมันทำให้ครูรู้สึกว่าคุ้มมากเลยกับเรี่ยวแรงที่หิ้วกับข้าวทุกเช้าคุ้มมากเลยกับการตื่นตีห้าขับรถมาถึงโรงเรียนบางครั้งตีห้าตีห้าครึ่งแล้วแต่เมนูมาช่วยแม่ครัวรู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกภูมิใจมากไปสอบเข้าห้องพิเศษได้ที่ดีๆทำช่วยครูนะลูกทำให้เขาเห็นว่าครูไม่ได้ทำแต่กับข้าวครูไม่ได้บ้าแต่เรื่องกินหน้าที่ของหนูคือครูสอนอะไรทำให้เขาเห็นว่าครูสอนครบทุกวิชาเลย คะแนนเราเป็นยังไงทำให้เขาเห็นนะลูกอะไรเงี้ยเราคุยกันในลักษณะนี้ค่ะ
พูดถึงตัวเอง นิยามของคำว่าครูของครูปัทมาพรนะครับ ในอุดมคติหรือว่าในจิตวิญญาณของครู เรามีอุดมคติของตัวเองยังไงครับ
ถ้าเป็นอุดมคติหรืออุดมการณ์ส่วนตัว ก็จะคิดแค่ว่าครูปัดจะเป็นครูที่ทำทุกหน้าที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบให้ดีที่สุด ค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของการสอน การทำอาหารกลางวันงานเอกสารงานวิชาการหรืออะไรก็ตามถ้ามันเป็นชื่อของครูปัดที่อยู่ในการรับผิดชอบงานนั้นแล้วอะ เราจะต้องใช้ทุกศักยภาพที่มีเพื่อดิ้นรนให้ผลงานนั้นออกมาให้ดีที่สุดเราจะไม่ทำอะไรแค่ผ่านๆหรือไปวันๆหรืออะไรเงี้ยหรือก่อนที่ผลงานจะออกมาต้องผ่านกระบวนการศึกษาหาข้อมูลกลั่นกรองหรือพยายามให้ได้ดีที่สุดก่อนถ้าเรามีชื่อว่าเรารับผิดชอบแล้วนะเราเป็นครูบ้านเพชรน้ำผึ้งนะโรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งก็ต้องดีที่สุดตามบริบทและตามเรี่ยวแรงที่เราทำได้เราเป็นครูป.6 นะพี่ป.6 จบไปต้องมีผลการเรียนที่ดีต้องไปสอบเข้าม.1 ได้ที่ดีอะไรก็ตามที่อยู่ ในใจในความรับผิดชอบอะค่ะจะต้องทำให้เต็มที่
อะไรที่อยู่ในความรับผิดชอบจะต้องทำออกมาอย่างเต็มที่ นี่คืออุดมการณ์ของครูผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ปัทมาพร นพรัตน์ ครูผู้มีหัวใจเพื่อศิษย์อย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี ครูปัดได้มีส่วนสำคัญทำให้โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งแห่งนี้พัฒนาไปในหลายด้าน แม้งบประมาณที่จำกัดจะเป็นอุปสรรคที่สำคัญต่อการพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่นี่ แต่ด้วยหัวใจของความเป็นครูที่ยิ่งใหญ่และไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทำให้สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาส สร้างโรงเรียนแห่งนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กในชุมชนมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับอนาคตแล้ว โรงเรียนแห่งนี้แม้จะยังมีจำนวนเด็กไม่มาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นของครูปัด และบุคลากรทุกคนของโรงเรียนแห่งนี้ น่าจะสามารถพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เติบโตไปพร้อมกับบริบทของชุมชนต่อไป
คิดไม่ผิดที่เลือกเส้นทางนี้ตอนแรกเนี่ยโดยเฉพาะอาหารกลางวันนะคะไม่เอาเลยปฏิเสธแบบทำไม่ได้ก็ทำกับข้าวไม่เป็นไม่รู้จักอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่นะตอนนั้นนะมี3งานให้เลือกคืออาหารกลางวันการเงินพัสดุการเงินกับพัสดุก็ไม่อยากได้ก็เลยจำใจแล้วพอมาถึงทุกวันนี้แล้วมองอาหารเด็กมองสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆ
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมและยกย่องในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของครูปัด ที่มีความมุ่งมั่น อุทิศกายใจเพื่อให้เด็กที่นี่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และหวังว่าเรื่องราวของครูจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับครูท่านอื่น ได้นำไปพิจารณาเป็นแนวทางการประยุกต์ใช้ต่อเติมความฝันในเส้นทางวิชาชีพที่ทรงคุณค่านี้ต่อไป หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งสามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Facebook ปัทมาพรนพรัตน์ หรือเพจ Facebook โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้ง ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมาเพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใครหรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ Facebook คนจริงใจไม่ท้อที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062 650 5274 หรือ 062 694 6336 สถานีโทรทัศน์ News One
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา